กีฬาโดกับแชมป์พีรพลคุณผู้ชมครับฟุตบอลโคปาอเมริกาหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์ของทวีปอเมริกาใต้ ตอนนี้ก็รอบ 8 ทีมคุณผู้ชมครับใครสามารถชนะก็จะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับเปรูเจอกับโบลิเวียเกมนี้อยากให้คุณผู้ชมดูลูกที่ 2 คนมักจะเชื่อว่านักฟุตบอลที่เก่งคือคนที่วิ่งสับเร็วที่สุดหรือคนที่จะสามารถสับขงสับขาเหมือนเมสซี่โรนัลโดไม่ใช่นะ มีสิ่งหนึ่งครับซึ่งเหนือกว่านักฟุตบอลระดับโลกทุกคน ดูลูกที่ 2 ให้ดีผู้ชนะเกมนี้เปรูหรือโบลิเวียจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ลูก 2 เด็ดมาก ด่วนครับ ผู้ชนะครับจะเข้ารอบรองชนะเลิศ เปรูครับอยู่ในชุดแดงแค่ 20 นาทีเปาโลเกเรโรโคก ทำให้เปรูขึ้นนำโบลิเวีย1-0นะครับและ3 นาทีต่อมาเนี่ยแหละครับสิ่งที่วิ่งเร็วสุดก็คือลูกบอลตึงตึง ตึงหลุดแล้วนะครับเกเรโรคนเดิมอดีตกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกล่อเข้าไป2-0ฮะ คอยแค่ลูกเดียวนะครับเกเรโรจะเป็นดาวซันโวประจำทัวร์นาเมนต์และเหมือนกับโบลิเวียรู้ก็เลยให้ของขวัญเกเรโรเนี่ยแหละครับเกเรโร ง่ายๆโดนๆเนี่ยแหละครับ3-0นะเป็นดาวซันโวร่วมกับอาร์ตูโรวิดาลของชิลีนะฮะและเดี๋ยวเปรูต้องเจอกับชิลีในรอบรองด้วยก่อนจบเกม6 นาทีโบลิเวียมาได้ลูกที่จุดโทษ แล้วเป็นทางด้านของมาเซโลโมเรโน ซอยและซัดเข้าไปไล่มา1-3ครับแต่จบครับ เปรูครับชนะไป 3-1 ฮะ นะคุณผู้ชมครับก็มีทางด้านของชิลีนะฮะมีเปรูและเดี๋ยวรอบรองน่าจะเป็นบราซิลเจอกับอาร์เจนนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูสุดสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับมาดูฝรั่งคนนี้ครับฝรั่งที่นามสกุลยาวกว่าคนไทยนะฮะเสื้อมาซิ คือบาสเตียนชไวน์สไตเกอร์ครับ ตัวอักษรนี่14 ตัวนะฮะคือ คนจะซื้อเสื้อแกเนี่ยต้องรักแกจริงๆเพราะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ย200นะฮะ200 400เสื้ออีกตัวละตัวอักษรอีกตัวละ50 บาทฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะไปปักเบอร์ของบาสเตียนชไวน์สไตเกอร์คุณผู้ชมครับแค่ค่าเบอร์กับตัวอักษรจะประมาณ 1,200 บาทบวกกับเสื้ออีกนะฉะนั้นถ้าเกิดรักแกก็ต้องจ่ายหนักหน่อยนะความรักแกน่าสนใจคุณผู้ชมครับเพราะบาสเตียนชไวน์สไตเกอร์มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันนั้น ออกเดทกับนักเทนนิสที่ผมว่าน่าหวานที่สุดคนหนึ่งก็คืออานาอิวานโนวิชนะครับความรักของทั้งคู่เป็นที่น่าจับตามาโดยตลอดแต่ว่าล่าสุดมันถึงจุดฟินคุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนมีคนเห็นอานาใส่ชุดสีดำนี่แหละครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผิดจากปกติไปเดี๋ยววันนี้ซูมหนักๆจัดๆครับ กองกลางทีมชาติเยอรมันนะครับบาสเตียนชไวน์สไตเกอร์ที่แมนยูไนเต็ดกำลังสนใจแต่มีเรื่องน่าสนใจยิ่งกว่าครับเรารู้นะครับว่าชไวน์สไตเกอร์ออกเดทกับนักเทนนิสเบอร์ 7 ของโลกชาวเซอร์เบียอานาอิวานโนวิชมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเห็นนิ้วนางมือซ้ายของอานานะครับเมื่อวานนี้ที่ประเทศอังกฤษครับซูมฮะซูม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  นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจึงเป็นประเด็นว่ามั่นกันแล้วนะฮะแต่บางสื่อคุณผู้ชมบอกอีกนะครับว่าจริงๆไม่ได้มั่นนะคือแต่งกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าแต่งกันแบบลับๆวู้ ก็น่าสนใจนะฮะถ้าเกิดแต่งหรือไม่แต่งอันนี้ก็ไม่สำคัญนะกับความรักที่มีให้กันทุกวันอย่างสม่ำเสมอและถ้าเกิดทั้งคู่มีลูกกันเนี่ยผมว่าน่าสนใจฮะจะเตะบอลเหมือนพ่อหรือจะตีเทนนิสเหมือนแม่ 90% ก็คือไม่ทำทั้งสองอย่างครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับทางด้านแฟนๆวงการรถหรือว่ามอเตอร์สปอร์ตนะครับตอนนี้มีกิจกรรมซึ่งเมื่อวานนี้นักฟุตบอลทางด้านของทีมเมืองทองก็ไปกันนะคุณผู้ชมครับ มันจะต่างกับมอเตอร์โชว์ยังไงคือออโต้ซาลอนเนี่ยเป็นงานรวมรถแต่งคุณผู้ชมครับมากที่สุดในอาเซียน รถคันละ100 ล้านคุณผู้ชมอยู่ในงานนี้นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดครับงานนี้มี sexy star บินมาจากประเทศญี่ปุ่นถ้าเกิดผมพูดชื่อคำว่าโรล่าคุณผู้ชมคงจะรู้จักกันดีนะครับโรล่าเป็นนักแสดงเซ็กซี่ญี่ปุ่นที่หุ่นดีมากผมก็จะไปคุยกับเธอครับว่าเธอออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างไงหุ่นเลยโอ้โหภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเซ็กซี่นะฮะแปลว่าเซ็กซี่จัดไปครับ อีเวนต์สำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็คนรักความเร็วนะครับนักฟุตบอลดังๆของไทยก็น่าจะไปกันหลายคนฮะกับงาน Bangkok International Auto Salon นะฮะ งานที่รวบรวมรถแต่งมากที่สุดในอาเซียนก็จะมีตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ฮะไฮไลท์นะคุณผู้ชมครับจะมี2ดาราเซ็กซี่จากญี่ปุ่นมาร่วมงานด้วยโมโนะมุสึซาวะและก็โรล่ามิซากินะครับซึ่งวันนี้มีโอกาสได้เจอโรล่าในหุ่นนี่เชะมากนะฮะ172 เซนก็เลยถามครับว่ากีฬาโปรดที่เธอเล่นเนี่ยคืออะไร
สวัสดีค่ะ
ชอบเล่นกีฬาประเภทไหนเป็นพิเศษไหมคะ
スポーツは私なんだ、動くのがあんまり
ก็ไม่ใช่คนที่ชอบออกกำลังกายเลยเท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่ทำได้ก็เป็นว่ายน้ำอะค่ะ
できるのは水泳です。
ว่ายน้ำชอบว่ายท่าอะไรอะคะ freestyle frog butterfly
あ、でも全部、
เวิร์ฟเวิร์ฟเวิร์ฟ
全部。
ว่ายเป็นหมดทุกแบบค่ะ
จริงดิ คุณผู้ชมครับงั้นพรุ่งนี้นะฮะ 11 โมงถึง 3 ทุ่มก็ไปดูรถเจ๋งๆ สาวๆ งามๆ กันได้นะครับที่ Challenger Hall 2 และ 3 เมืองทองธานีจัดไป นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะก็เมื่อกี้เสียงล่ามนะครับเสียงจริงๆจะคิกขุกันนั้นหน่อยนี่ก็เป็นสาวที่เคยมีข่าวนะครับว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งจะจ้างเธอประมาณ200 กว่าล้านให้เป็นเลขาส่วนตัว15 ปีครับแต่สืบไปสืบมาก็น่าจะเป็นการสร้างกระแสมากกว่านะฮะก็น่าสนใจดีครับคุณบ๊อบเป็นไงเขาว่ายน้ำท่านั้น สวย
อยากจะลงไปสระว่ายน้ำไปช่วยเชียร์เธอ
<laughs> ตอบตรงมากคุณผู้ชมฮะคุณปูเป็นไงคุณต้องไปว่ายนี่เขาหุ่นดีนะตีเทนนิสนะฮะ
เออฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับนั่นแหละฮะ
<laughs> ให้พูดแค่นี้เองเหรอคะ
พูดอีกก็ได้ฮะผมยังเหลือเวลาอีกประมาณ 1 นาทีนะฮะคุณผู้ชมเอาละครับ
ไม่เป็นไรเชิญค่ะ